เรื่องต่อไปนี่ก็ยังคงเป็นการหลอกลวงครับแล้วก็น่ากลัวด้วยเอามาเตือนสำหรับคนที่อยากหล่ออยากสวยมีหมอเถื่อนจบนิเทศนะครับแต่อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นหมอไปฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์ให้กับลูกค้าที่คลินิกย่านลาดพร้าวแถมทำมาแล้ว5 ปีครับ หมอเถื่อนรายนี้เปิดคลินิกเวชกรรมที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าวนะครับตำรวจปคบก็นำหมายศาลเข้าไปตรวจค้นและจับกุมหลังได้รับการร้องเรียนว่าคลินิกแห่งนี้ให้บริการฉีดวิตามินผิวฉีดฟิลเลอร์โบท็อกซ์โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วคนที่ฉีดไม่ใช่หมอจริงๆด้วย ทันทีที่ไปถึงนะครับก็ไปเจอกับนายพิมลพัฒน์อายุ 34 ปีแสดงตัวว่าเป็นแพทย์นี่เปิดประตูเข้าไปเจ้าหน้าที่เขาไปแล้วนะเปิดปุ๊บเข้าไป
จ๊ะเอ๋
ชัดเจน
โอ้โห
กำลังฉีดอยู่เลย
มือถือเข็มจิ้มหน้าคนไข้
เข็มยังอยู่ในมือเลย
คนไข้ช็อก
คนไข้ยังนอนอยู่บนเตียงเลยฉีดโบท็อกให้ลูกค้าอยู่หมอเถื่อน
โอ้ย
ถามว่าจบอะไรมาจบนิเทศศาสตร์
อ้าว
จบนิเทศแต่บอกว่าผมเป็นหมอแล้วมาฉีดฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกซ์ให้ลูกค้า
อ๋อเจ้าตัวก็ยอมรับด้วย
เจ้าตัวยอมรับสารภาพหลังจากที่มีการสอบสวนนะครับมีหนำซ้ำที่มันน่ากลัวก็คือ
ค่ะ
ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ใช่ไหมไม่มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมคลินิกไม่มีใบอนุญาตเปิดเป็นกิจการสถานพยาบาล
ค่ะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนายพิมลพัฒน์คนนี้เนี่ย เขาบอกว่าเคยทำงานที่คลินิกเสริมความงามมาก่อนก็เลยแบบครูพักลักจำอ่ะพอมี
ดูเขามา
ดูเข้ามาเห็นเข้ามาก็คิดว่าตัวเองพอมีความรู้เรื่องแพทย์บ้างเห็นว่ารายได้ดีก็เลยมารับงานเองบ้างแอบอ้างว่าเป็นหมอทำมาแล้ว5 ปีมีรายได้เดือนนึงเนี่ย 20,000 ถึง 40,000 บาท แล้วสารภาพว่า เคยไปฉีดฟิลเลอร์ต้องถามคุณเน้นไฟเรื่องนี้ฉีดฟิลเลอร์แต่ไปฉีดที่หน้าผากของลูกค้า
โอ้โหอันตรายมากนะต้องบอกว่าคุณหมอหลายๆท่านนะคะที่เขาฉีดฟิลเลอร์เนี่ยจุดที่อันตรายที่สุดที่เขามักจะไม่ฉีดกันเลยนะถ้าเขาไม่เชี่ยวชาญจริงๆหรือว่าเขาเป็นห่วงลูกค้าว่าจะปลอดภัยไหมหน้าผากเนี่ยเขาจะไม่รับฉีดเลยนะคะเพราะว่ามีเส้นเลือดเยอะมากเส้นเลือดที่ต่อไปถึงสมองเส้นเลือดที่ต่อไปถึงตาอย่างบางเคสก่อนหน้านี้ที่เราเคยเห็นคุณผู้ชมคือไปฉีดฟิลเลอร์เถื่อนนะคะที่สุดแล้วฟิลเลอร์มันไหล
ครับ
แล้วคือตาบอดน่ากลัวมากนะคะ
ครับ อันตรายมากนะครับเบื้องต้นก็แจ้งไป3ข้อหาครับประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาตขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ขายยาที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนตำรับยาคุมตัวไปดำเนินคดีนะครับระวังให้ดีๆใครที่อยากจะไปฉีดฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกซ์ระวังหมอเถื่อนหมอกระเป๋าครับ